สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยไกด์รายดวงชะตาของชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษนี่นะครับคือ บุคคลที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม นะครับว่าดวงของท่านตลอดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ จะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดนะครับเป็นการไกด์รายดวงชะตาซึ่งในเดือนนี้นะครับดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน วันที่ สิบเอ็ด ดาวพุธนะครับย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันที่ สิบสอง ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีเมษวันที่ สิบสี่ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีเมษวันที่ สิบสี่ ดาวอังคารนะครับย้ายเข้าราศีเมถุนและวันที่ ยี่สิบเก้า ดาวพุธ ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ซึ่งดาวที่ให้คุณ ในตำแหน่งมหาอุดก็คือดาวอาทิตย์ดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือดาวเสาร์ดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวราหูเป็นปะก็คือดาวศุกร์ซึ่งดาวเหล่านี้จะส่งผลต่อชาวราศีเมษอย่างไรนั้นเรามาพูดมาคุยกันนะครับในด้านแรกก็คือด้านของการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีเมษนี่นะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดนะเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวศุกร์จรไปสถิตในราศีมีนนะครับได้ตำแหน่งมหาอุด และดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนก็ยังได้ตำแหน่งราชาโชคอีกต่างหากเพราะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าการเงินในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับของชาวราศีเมษจะดีมากๆการเงินมีแนวโน้มนะครับสำหรับคนที่ติดขัดมีปัญหาก็จะดีขึ้น นะครับจะคิดจะทำอะไรในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับก็มักจะดีไปหมดการลงทุนการทำมาค้าขายก็จะได้ผลตอบแทนได้รับผลกำไรออกดอกออกผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะคนที่การเงินติดขัดการเงินมีปัญหาในช่วงที่ผ่านมาก็จะคลี่คลายดีขึ้น และในช่วงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับการเงินนี่ครับยกเข้าสู่ราศีเมษสถิตกุมลัคนาได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเพราะฉะนั้นจะส่งผลให้เจ้าชะตาในเรื่องของการเงินนะครับท่านมักจะมีวิธีการมีแนวทางมีไอเดียนะครับ ในการหารายได้เข้ามานะครับเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพในเรื่องของการทำมาค้าขายการบริการหรือแม้แต่การบริหารจัดการในเรื่องของการเงิน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับสำหรับชาวราศีเมษนอกจากนี้ ชาวราศีเมษนะครับท่านจะสร้างแบรนด์หรือสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับหรือจะ หยิบจับอะไรขึ้นมานะครับก็มักจะประสบความสำเร็จสมดังความมุ่งหมายหยิบจับอะไรขึ้นมาก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดและในช่วงนี้นะครับชาวราศีเมษท่านมักจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินเข้ามาอยู่บ่อยๆนะครับส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริโคจรไปสถิตกุม ภพการเงิน นะครับในภพกัมมะในภพการเงินของท่านจะส่งผลให้ในช่วงปลายเดือนเมษาชาวราศีเมษนะครับการเงินของท่านอาจจะมีปัญหามีการติดขัดเล็กๆน้อยๆขึ้นมานะครับในบางคนบางท่านหรือ นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงปลายเดือน นะปลายเดือนเมษายนนี้ ชาวราศีเมษนะครับควรที่จะหลีกเลี่ยงการกู้ยืมเงินการหยิบยืมเงินเพราะมันจะส่งผลให้หนี้สินของท่านบานปลายไปมากหรือมีหนี้สินไม่จบไม่สิ้นกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้นะครับรายรับอาจจะไม่สมดุลกับรายจ่าย นะครับก็ให้ระมัดระวังเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้ อาจจะมีการสูญหายหรือมีคนมาลักขโมยมาหยิบยืมไปโดยที่ไม่บอกไม่กล่าว และในช่วงปลายเดือนนี้ถ้าชาวราศีเมษนะครับท่านจะแก้ไขปัญหาการเงิน นะครับท่านจะต้องมีการหมุนเวียนเงินหรือทำธุรกิจที่เป็นประเภทซื้อมาขายไปนะจะส่งผลให้การเงินของท่านที่มันติดขัดที่มันมีปัญหาในช่วงปลายเดือนนี้ นะครับก็จะค่อยๆดีขึ้นหรือบางคนบางท่านไม่เจอปัญหาเลยนะครับเพราะว่ามีการหมุนเงินหรือทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับซื้อมาขายไปมีการหมุนเวียนเงินในช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะโชคดีไปส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับของชาวราศีเมษ นะครับ ท่านมักจะมีโชคลาภเข้ามานะอยู่เรื่อยๆและหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีจรมาทับภพราภะก็ยิ่งจะส่งเสริม นะครับในเรื่องของโชคลาภให้กับชาวราศีเมษได้เป็นอย่างดีมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูได้ลาภผลจากการศึกษาเล่าเรียนหรืออาจจะได้รับทุนการศึกษานะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะครับของชาวราศีเมษก็จะประมาณนี้นะครับต่อมา ดวงในด้านของการงาน นะของชาวราศีเมษดาวเจ้าเรือนการงานนี่นะครับก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์ตอนนี้ก็สถิตเป็นเกษตราธิบดีนะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่งสถิตอยู่ในภพกัมมะของชาวราศีเมษ เพราะฉะนั้นการงานของชาวราศีเมษในช่วงที่ผ่านมานะครับมันก็เลยมีความมั่นคง นะการงานก็ถือว่าดีพอสมควรมีความมั่นคงการค้าขายการประกอบอาชีพต่างๆก็ถือว่าได้รับผลตอบแทนนะได้รับผลกำไรพอสมควร นะครับคนที่หางานตกงานยังไม่มีงานทำก็มีโอกาสนะที่จะได้งานไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานก็มีโอกาสที่เขาจะรับเข้าทำงานในหน่วยงานในองค์กรที่ท่านปรารถนาที่ท่านอยากจะเข้าทำงาน นะครับ หรือคนที่ ทำงานประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจในหน่วยงานของรัฐเอกชนต่างๆนะครับก็มีโอกาสมีเกณฑ์นะครับที่ท่านจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานนะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการทำงานนะครับที่มีระดับเพิ่มมากขึ้นมีความสำคัญ เพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะได้เลื่อนเงินเดือนที่สูงขึ้นนะครับด้วยเช่นกันนะสำหรับชาวราศีเมษและในช่วงวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะมาสถิตในราศีเมษได้ตำแหน่งเป็น เขาเรียกว่ามหาอุดซึ่งโบราณอาจารย์ตามตำราก็กล่าวไว้ว่าถ้า ดาวอาทิตย์นี่นะครับเป็นมหาอุดในราศีเมษเป็นลัคนาของโลกจะส่งผลให้เจ้าชะตานะครับเป็นผู้มีสมบัติพระสถานเป็นผู้มีสมบัติมากมีทรัพย์สินเงินทองมีหลักมีฐานที่มีความมั่นคง นะครับญาติพี่น้องให้ความช่วยเหลือมีชื่อเสียงเกียรติยศรักในศักดิ์ศรีรักในเกียรติยศชื่อเสียงของตนนะครับนอกจากนี้ นะ บุตรบริวารญาติพี่น้องลูกจ้างนะครับก็จะส่งเสริมให้ชาวราศีเมษในเรื่องของการงานการประกอบอาชีพในการทำธุรกิจต่างๆนะครับส่งผลให้ในช่วงเดือนเมษายนนี้การงานของชาวราศีเมษก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากเลยนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงานนะครับก็จะประมาณนี้ต่อมานะครับด้านสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือดวงในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษ นะครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินี่นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนความรักในช่วงต้นเดือนก็สถิตในราศีมีนในภพวินาศ นะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดจะส่งผลให้ความรักของชาวราศีเมษนะครับคือมันจะ ส่งเสริมในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวมันจะดูดีมีเสน่ห์นะครับการแต่งกาย ก็จะเป็น ดึงดูดเพศตรงข้ามนี่นะครับเป็นที่รักแก่คนทั่วไปเพราะฉะนั้น ก็จะมีคนเข้ามาหาชาวราศีเมษมากมาย นะจึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนโสดนะครับที่จะได้พบเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะพบเจอคนที่ใช่พบเจอเนื้อคู่ และในช่วงวันที่ สิบสอง เมษายนดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินี่นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนความรักก็โคจรไปสถิตในภพตนุในราศีเมษได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนี่นะครับก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาได้อยู่ใกล้ชิดกับคู่ครอง ได้อยู่ใกล้ชิดกับคนรักไปไหนมาไหนก็มักจะไปด้วยกันเสมอนะครับไม่ค่อยห่างกันสักเท่าไหร่หรอกนะครับคู่ครองคนรักก็เอาอกเอาใจช่วยเหลือนะครับให้ความห่วงใย ทำมาหากิน ประกอบอาชีพร่วมกันแล้วประสบความสำเร็จมีความสุขถือว่าชีวิตรักชีวิตคู่แฮปปี้มีความสุขนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับตลอดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับคือดวง โดยภาพรวมโดยทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งของชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นดวงในเรื่องของการเงินดวงในเรื่องของการงานดวงในเรื่องของความรักก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน นะครับจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ